ชิลไปไหนชวนทุกคนไปงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 71 วันที่ 22-25 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สำหรับใครที่อยากขึ้นเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่รับลมหนาวแบบฟินๆ หรือไปพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่เขาใหญ่ บอกเลยว่ามีโปรเด็ดเพียบ เริ่มกันที่เมอร์เวนพิกสุริวงศ์โฮเทลเชียงใหม่ ที่พักเชียงใหม่ใกล้ไนท์บาซ่า แถมยังมี Chocolate Hour ให้เราได้ทานช็อกโกแลตแบบฟินๆ เจอกันที่บูธ i15 กับโปรสุดว้าวห้อง deluxe room พร้อมอาหารเช้า ราคาเพียง 1,800 บาทเท่านั้น ไปต่อกับโปรปังๆ กันที่ ibis Style เชียงใหม่โฮเทลอยู่บูธที่ i17 ราคาห้อง Superior Room เริ่มต้นที่ 999 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นห้องพักราคาน่ารัก เอาใจสายเดินทาง แถมยัง pet friendly ด้วยนะ ปังเวอร์ ปิดท้ายกับโปรดีๆ ของ m e r w i n Peak รีสอร์ทเขาใหญ่ บูธ i44 กับ i45 กับห้อง Deluxe Room เริ่มต้น 3,500 บาท รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน เห็นแบบนี้บอกเลยพลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ สมาชิก All Accor Live Limitless หรือเป็นสมาชิกอยู่แล้วรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 5%ส่วนใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สมัครได้ที่งานฟรี ๆ เลยล่ะค่ะ ยังมีโปรโมชั่นดี ๆ อีกเพียบรอทุกคนอยู่ที่ซอย Accor ห5-6 ในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 71 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 22-25 สิงหาคมนี้ มาเจอกันได้เลย